สามีงงองคอะไรลงประทับ <laughs> สักพักหนึ่งพันรยาก็นั่งสมาธิแล้วตามลมหายใจไม่ถึงสิบนาทีล้มพับลงไปเลยกลนสวนออกมาสามีตกใจมากตอินมาตีห้าสามีตื่นก่อนภรรยาปรากฏว่าพอลืมตาปุ๊บภรรยาน,นั่งอยู่บนเตียงแล้ว <laughs> เขาเลยคิดขึ้นมาว่าไม่ได้การละนี่เรื่องใหญ่ นี่มันเรื่องใหญ่มากแล้วเนี่ยมาหาตามาแล้วถามว่าสิ่งที่ท่านสอนพันธยามผมขอโทษนะครับมีสาเอฟเฟกต์ไหมไม่มีแต่ผมกำลังได้รับอยู่ตรงๆในผลข้างเคียงเนี่ยอันแล้วมันดีสำหรับโยมไหมล่ะดีครับดีตรงไหนเช้านี้หงผมไม่ชาเลยเธอไม่บน่นแล้วเธอก็นิ่งขึ้นเยอะผมก็ถามหน่อยว่าการทำแบบนี้เป็นอันตรายไหม ไม <sh <sh im <im ่อันตรายโยมและถ้าทำเกินสามวันชีวิตของโยมจะดีขึ้นกว่านี้ร้อยเท่าอาตมาเอาหัวเป็นประกันสามวันเนี่ยนะครับใช่โยมสามวันถ้างั้นวันนี้ผมขอลางานนะครับผมจะฝึกกับพระอาจารย์อาตมาบอกดีสิโยมมาเลยมาเลยมาก็เลยมาฝึกไปไปมามาคู่นี้ก็เลยเป็นครอบครัวอาณาปนสติแล้วทุกวันนี้เป็นยังไง ใช้ชีวิตง่งายๆสบายสบายทิ้งหัวขนและภรรยาทิ้งยาเป็นกำกำไม่ต้องกินยาถามว่าความทุกข์หายไปไหนที่ผ่านมาเธอไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะทุกทุกเพราะอะไรทุกเพราะว่าเก็บความหลังมานั่งเขียวเอื้องถูกดา่าถูกกระทำํำถูกเพื่อนโกงปล่อยไม่ลงปลงไม่ได้ จันถึงสุกทำงานเหนื่อยแทบล้มระดาตายทำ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 ไม่มีเวลาพอวันเสาร์วันอาทิตย์ได้หยุดอยู่บ้านแบ่งเวลาให้ความทุกข์เต็มๆสองวันนั่งคิดถึงความทุกข์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ตอกย้ำความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมีนเห็นความทุกข์ปักเธอไปครั้งเดียวเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วแต่เธอมีเวลาว่างก็ขยับ ดึงเอาเม็แห่งความทุกนั้นมาปักซ้ำแล้วทําฮาลาคิรีตัวเองหมุนติ้วติ้ว,ต,วติ้วเลยผลคือทุกซ้ำทุกซาก,ซกซพระหลุดเข้าไปในโลกของความคิดพอหลุดเข้าไปในโลกของความคิดตอนนั้นแหละยอมกินไม่ได้นอนไม่หลับหนักข้อขึ้นมาถึงขั้นนั่งคุยกับกระจกเป็นโรคซึมเศร้าแถมมาอีกรบหนึ่งพอมันฝึกการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะตามดูตามรู้ลมหายใจพอทําเป็นแล้วเท่านั้นนะนั่งอยู่เฉยเฉยก็มีความสุข อนณาบนสตินี่นะพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ใช้เป็นเครื่องพักผ่อนในยามว่างนั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจมันจะประนีตลงประณีตลงประนีตลง,ลงและความสุขจะไหลเอิบอาบไปตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนอาบน้ําออกจากห้องน้ํามาใหม่ๆอย่างนี้นั่งอยู่ได้ทั้งวันก็มีความสุขพอผู้หญิงคนนี้จับเค็ดได้และทําเป็นทิ้งยาเป็นกํัๆทุกวันนี้ไม่ต้องแต่งหน้าโยนวิกทิ้ง มีความสุขใจสบายใจเห็นไหมวันหนึ่งก็ตามอาตมามาที่จังายโอชีวิตโยมเปลี่ยนแปลงไปเลยอยากช่วยเหลือพระอาจารย์เป็นการตอบแทนพระคุณโยมนะอยากสร้างกุฏิถวายพระอาจารย์แต่ว่าต้องเป็นที่ที่วิเวกนะคะไปไกลผู้คนอาจารย์จะได้พักอาตมาก็พาเดินเข้าป่าไปเลย เดินไปสักพักหนึ่งนะเธอก็เดินตามจบๆบ,บ,บพอไปถึงปุ๊บอาตมาหยุดกึกหยุดทําไมเจ้าคะะยมเห็นอะไรไหมงูตัวเท่าแขนนะนอนตากแดดอยู่เธอสะดุง้งเด้งกลับสามตลบเลยนะตกใจกลัวงูอาตมาหันไปถามว่ายมวิเวกพอไหมพอเจ้าคะ่ะก <c oughs> ็เลยบอกว่ายมสร้างกุฏิตรงนี้ เห็นไหมเบื้องหน้าที่มีปัญหาพอเยียวยาถูกต้องด้วยธรรมะทุกวันนี้มีความสุขมาก <c oughs> เวลาธรรมาไปยุโรปผู้หญิงคนนี้ก็มาช่วยงานภาวนาของอาตมาแล้วก็พาฝร,รั่งคนนู้นพาฝรั่งคนนี้พานักธุรกิจคนน,คน,น,คน,น,คน,น้นคนนี้มาฝึกสมาธิภาวนากลายเป็นกระแสเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ปีนี้อาตมาต้องไปยุโรปเป็นปีที่สี่ไปทุกปีทุกปีทุกปี เพราะว่าคนมีความทุกข์มีอยู่ทุกคนทุกแห่งแล้วบางคนไม่ใช่ทุกเล็ก,เล,กเล็กหน่อยคนเดมนะขอเล่าเรื่องจริงลนะ้วมีลูกศิษย์คนหนึง่งไปปฏิบัติกับอาตมาก,ก็แล้วกับหลวงพ่อเจรันก็แล้วโกเอ็นฆ่าก็แล้วอยู่พุทธก็ไปพอกลับไปอยู่ในประเทศของเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไงแล้วก็มาบ่นว่าไม่เห็นต้องไปนั่งหลับหูหลับตาเลยกลับมาโยมก็มาได้ใช้ เวลาสามีตบตีก็ไม่ช่วยอะไรสักอย่างเหาะก็ไม่ได้โอ้โหดูถูกขนาดนั้นนะอยู่มาวันหนึ่งทะเลาะก,กับสามีจู่ๆทำยังไงก็ไม่รู้สามีโทรศัพท์แจ้งตำรวจตำรวจมาถึงจับเธอพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือยังไม่ได้แทงนะกำลังไปหยิบมีดแต่ตำรวจมาแล้วตำรวจจับเธอไปขังเดียวเนื่องจากเธอเป็นหญิงไทยคนเดียวที่ไปอยู่กับฝรั่ง ในชุมชนนั้นพอตำรวจจับไปขังเดี่ยวปับ๊บไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปอยู่ในคุกสามียิ่งอยากให้เธออยู่ให้นานทีส่สุดพอเธอหลุดเข้าไปเข้าของชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้เก็บไปเพราะหลักฐานอยู่ในมือตำรวจบอกว่าเป็นตัวอันตายต้องขังสถานเดียวพอไปอยู่ในคุกปับ๊บนอนร้องไห้ทั้งคืนเลยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ลุกขึ้นมาถามตัวเองว่าแล้วฉันจะออกจากคุกได้ยังไงเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าฉันมาติดอยู่ในคุก วันที่หนึ่งร้อง,องห่มร้องไห้แทบล้มระดาตายเอาเข้ามาให้กินเธอก็กินไม่ลงเข้าวันที่สองพอทุกข์หนักหนาสะฮัสขึ้นมาปับ๊บเนื่องจากในคุกน่ะมันแคบนะเดินไปเดินมามันก็ชนกำแพงอ่ะไม่รู้จะทำยังไงนึกขึ้นมาได้ว่าเคยเดินจงกรมเอาละทิ้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปนานละแต่มันไม่มีอะไรให้ทำหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านเข้าของเครื่องใช้ก็ไม่มีอะไรสักอย่างเดินไปก็ชนมุมเดินมาก็ชนมุม เธอก็เลยเดินจงกรมลุกขึ้นมาซายย่างขวาย่างซายย่างหนอขวาย่างหนอเดินจนปวดจนไม่นั่งสมาธิตามดูลมหายใจทําไปทํามาทํามาทําไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนวันนั้นเนื่องจากเธอไม่มีกิจกรรมอื่นให้ทำนะ <c oughs> พอบ่มบำเพ็นความเพียนเต็มที่ประมาณเทื่องเกินจิตเธอก็รวมเพราะเลยจูจูทุกที่ท่วมท้นหัวใจนั้นพังคลือนลงไปทีนี้เธอร้องให้อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เหมือนเมื่อวานร้องครั้งนี้ร้องอย่างสุดจิตสุดใจห้ามยังไงก็ไม่อยู่มันร้องมาจากแกนแกนของใจความทุกข์ไหลออกมาพร้อมน้ำตาทั้งหมดัางสิ้น นั่งร้องให้อย่างมีความเปรติสุขจกนกระทั่งถึงรุ่งเช้าเธอบอกว่านาทีนั้นโยมอยากบินกลับมาเมืองไทยทันทีทันควันเพื่ออะไรอยากไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เคยไปฝึกกรรมฐานที่เคยดูถูกว่าอยากไปขอคำมาทั้งหมดทั้งสิ้นเธอบอกว่าถ้าหนูไม่ทุกข์หนูก็ไม่รู้ว่าธรรมะจะมีประโยชน์ตรงไหน เพราะว่าหลังจากที่เธอฝึกสมาธิภาวนาในเรือนจําแล้วปรากฏว่าจิตมันเดินถูกทางนะมันปล่อยลงโปรงได้เกิดธรรมะปิติหล่อเลี้ยงเธอทั้งคืนทั้งวันเหมือนมีแก้วมัน,นีโชติรสสว่างโลร่งอยู่ข้างในนะเธอบอกว่าอยู่ในนั้นสองอาทิตย์น้ำตาไม่ไหลอีกเลยจนกระทั่งก่อนจอ,อกจากคุกขอกระดาษผู้คุมเขียนบันทึกทั้งหมดส่งมาให้อัตมาอา่าน แล้วบอกว่าพระอาจารย์เจ้าคะ่ะหนูอยากติดคุกอีกสักครั้งทาไมโยมอยู่ที่บ้านไม่ได้ปฏิบัติเลยเจ้าคะ่ะมีลูกกวนตัวมีผัวกวนตีนอยู่ในคุกโยมถึงได้ปฏิบัติธรรมเจ้าคะ่ะพระธรรมาบอกว่าอย่าไปเสี่ยงเลยลูกสงสารลูกเถอะปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้เพราะว่าหนูจับเพลดได้แล้ว ทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้ยังคงทุกอยู่ยังทะเลาะกับสามีอยู่ยังขัดแย้งกับลูกอยู่แต่ข้างในของเธอนั้นสุขสว่างกระจ่างใสทุกก็ทุกน้อยน้อยสุขก็สุขน้อยน้อยเธอบอกว่าดีใจก็ดีใจนิดนิดเสียใจก็เสียใจนิดนิดเพราะจิตมันไปยังถึงความลึกของใจตัวเองแล้วทุกวันนี้สบายเห็นไหม ไปไปมาๆมาก็เลยกลายเป็นตัวตั้งตัวตีนี่มนตมาไปสอนกับมารนปีนี้ก็จัดที่เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษสเปนสวิตเซอร์แลนด์เธอบอกว่าทั้งชีวิตที่เหลือหนูจะถวายให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดเพราะถ้าไม่เห็นทุกข์หนูก็ไม่เห็นธรรมนี่คือตัวอย่างที่บอกเราท่านทั้งหลายว่าถ้า ชีวิตของคุณยมมีความทุกข์อย่าเพิ่งท้อพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ชัดเจนก่อนดัสโรว่าถ้าหากทุกข์เป็นสิ่งที่มีอยู่ทางดับทุกข์ก็ต้องมียมจำไว้นะถ้า,าทุกข์มีอยู่ทางดับทุกข์ก็ต้องมีดับด้วยตัวเองไม่ได้ก็สแสวงหากัลายาณมิตรปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาเพื่อนฝูง เขียนเล่าใน Facebook ใน Twitter เดี๋ยวจะมีคนที่เห็นอกเห็นใจเข้ามาช่วยเราฉะนั้นถ้าเรามีทุกข์ขึ้นมาในชีวิตให้บอกตัวเองนะว่าทุกข์อยู่ไหนเป็นไปได้ไว้สุขก็อยู่นั่นแต่ทํำยังไงล่ะเราจะเจอสุขก็อย่าไปกักขังตัวเองอยู่กับความทุกข์คนจํานวนมากเวลามีความทุกข์ปิดห้องปิดบ้านถอดสายโทรศัพท หาหนังเศร้าๆนางเอกสวยๆชันดาวพระศุกร์นะมาดูดูเสร็จแล้วก็เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับนางเอกไม่ต่างจากฉันเลยเห็นไหมพอดูหนังเศร้าๆคลาวน้ำตาไปหาซีรีส์เกาหลีมาดูเศร้าหนัเข้าไปอ,อยู่คนเดียวนะเชื่อไหมจิตจะโน้มไปน้อมไป,นไปในทางทำร้ายตัวเอง ฉะนั้นทุกหนังนาสาหัสอย่าไปปิดบ้านเปิดเลยโทรศัพท์อย่าไปถอดสายเสียบไว้หาคนมาบอกเล่าเก้าสิบดูหนังบ่วงดูผีแพงมันยอมแพ้ไหมเป็นคนสู้ไม่ได้ตายเป็นผีก็สู้ดิ <c oughs> เออ <c oughs> เห็นไหมล้วคอยดูนะเดี๋ยวเขาจะชนะนะ <c oughs> นี่ฉะนั้นอย่าไปกลัวทุกทุก เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราฟันฝ่าให้มันพ้นทุกข์พุทธชย,ยันตีแปลว่าชัยชนะของพระพุทธเจ้าแปลอย่างหนึ่งว่าชัยชนะของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าแปลอย่างนี้เราทุกคนก็เฉลิมฉลองพุทธชย,ยันตีได้เมื่อความทุกข์เกิดมาพยายามเอาชนะทุกข์เอาชนะได้มากก็เท่ากับว่าฉลองพุทธชย,ยันตีได้มากเอาชนะได้น้อยก็เท่ากับว่าฉลองได้น้อยฉะนั้นการเฉลิมฉลองพุทธชย,ยันตีคือ พยายามเอาชนะความทุกข์ทีละเปราะทีละเปราะทีละเปลาะทําได้อย่างนี้ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวก็ขอให้ย้ํากันง่ายๆย,ย้ํากันให้จําสั้นๆให้ง่ายว่าหากทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่อยู่จงมั่นใจทางดับทุกข์ก็ต้องมีพระพุทธองค์ตรัสรูเรกกรรรส้เพราะหลักการตรงนี้พระพุทธองค์ทรงก้าวข้ามความทุกข์เพราะหลักการตรงนี้ พระองค์เคยใช้ได้ผลฉันใดเราทั้งหลายก็ใช้ได้ผลฉันนั้นด้วยเหตุดังนั้นวันนี้จึงขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอย่ากลัวความทุกข์เพราะที่สุดแห่งความทุกข์